ตอนที่ 57 โซนนิ่ง ตลาดเก่าเมืองยะลา
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้กันอีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้ดิฉันวาสนาสาเมาะเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังคะ ปัญหาสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับเยาวชน วัยรุ่น ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ สิ่งเลวร้ายต่างๆมันแอบซ่อนเข้ามาทุกรูปแบบ เพื่อที่จะทำลายเยาวชนทำลายสังคมให้เสียหาย ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราทุกคนจะต้องจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ นั่นก็ถือว่าอีกหนึ่งความดีที่เราสามารถช่วยเหลือสังคมให้เกิดความสันติสงบสุขได้ วันนี้ดิฉันและคุณธาราไมดิน จากสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ได้มาพูดคุยกับคุณอับดุลอาซิสตาเดอินประธานฝ่ายสิทธิมนุษยชน สมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย หรือยมท.ในเรื่องการจัดการแก้ไขปัญหาสังคม ปัญหาเยาวชน สำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะที่เขตตลาดเก่า อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ที่กลุ่มทำงานภาคประชาสังคม กลุ่มจิตอาสาได้ร่วมมือกันกับชุมชนค่ะ
ดิฉันธาราไมดินนะคะ มาสัมภาษณ์คุณอับดุลอาซิสตาเดอิน ฝ่ายสิทธิมนุษยชนของยมทนะคะ จะให้คุณอับดุลอาซิสช่วยอธิบายที่มาที่ไปของโซนนิ่ง ที่คุณอับดุลอาซิสรับผิดชอบ ได้ดำเนินการอย่างไร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์การทำงานเกี่ยวกับการจัดการปัญหาในจังหวัดยะลาโดยเฉพาะในเขตชุมชนตลาดเก่าซึ่งมีพี่น้องมุสลิมเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นแนวคิดร่วมกันระหว่างสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยและก็ชุมชนมุสลิมโครงการนี้เราเคยทำเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับเขาเรียกว่าคุ้มครองเด็กและเยาวชนก็เห็นด้วยในการที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตตลาดเก่าซึ่งทางสมาคมได้ร่วมกับชุมชนได้ร่วมกับทางจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทางพัฒนาสังคมจังหวัดเสนอแผนงานไปทางจังหวัดแล้วก็จังหวัดเห็นด้วยว่าให้ทางสมาคมเป็นตัวประสานงานกับผู้นำชุมชนผู้นำโต๊ะอิหมัมมัสยิดและก็ทางโรงเรียนสอนศาสนาต่างๆที่มีอยู่ในยะลาในบางส่วนนะครับได้ทำการประชุมปรึกษาหารือกับชุมชนที่ในเขตตลาดเก่าการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็เริ่มที่จะพูดคุยว่า มาระดมความคิดว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่จะต้องแก้ไขก็เลยร่วมคิดกันว่าเราจะทำจากสิ่งที่ง่ายเช่นปัญหาร้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปัญหาบ้านเช่าปัญหาเกี่ยวกับจุดเสี่ยงเช่นว่าเรื่องยาเสพติดต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราก็พยายามให้ผู้นำชุมชนได้ร่วมมือกันและก็ในส่วนหนึ่งก็ดูแลเรื่องเยาวชน ก็เราจะแบ่งเป็นทีมงานออกมาใหญ่ๆนี่ก็มีการ สำรวจชุมชนเป็นหน้าที่ของผู้นำชุมชนสำรวจร่วมกับ ทำแผนที่แต่ละชุมชนเนี่ย ว่าในแต่ละชุมชนมีร้านอินเทอร์เน็ตกี่ร้านมีบ้านเช่ากี่หลังมีจุดเสี่ยงที่จะต้องรับการแก้ไขมีกี่จุดต่างๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำความเข้าใจผู้ใหญ่เนี่ยทำความเข้าใจกับมัสยิดต่างๆกับผู้นำศาสนานี่ว่าเราจะแก้ปัญหา โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมในเราเนี่ยเป็นหน้าที่ที่จะต้องแก้ปัญหาเมื่อเห็นความ เลวร้ายในสังคมเห็นความไม่ดีในสังคมเนี่ยเราก็ต้องเป็นอามานะห์เป็นหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปแก้ไข
ครู่นี้นะคะได้พูดว่าเริ่มสิ่งที่ง่ายก่อนนะคะอยากจะให้ขยายความว่าเริ่มสิ่งที่ง่ายก่อนอย่างเช่นร้านอินเทอร์เน็ตเริ่มทำอะไรยังไงบ้านเช่าเริ่มอะไรยังไงแล้วก็จุดเสี่ยงที่ว่าชุมชนเสี่ยงที่ว่ามียาเสพติดด้วยอะค่ะ
ก็อย่างเช่นร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะสำรวจว่าร้านอินเทอร์เน็ตมีกี่ร้านแต่ละซอยเสร็จแล้วเราก็จะทำการพูดคุยกับเจ้าของร้านต่างๆว่าร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องมีอามานะรับผิดชอบว่าต้องเปิดปิดตรงเวลา แล้วก็ต้องดูแล น้องๆนักศึกษาน้องนักเรียนที่มาใช้อินเทอร์เน็ตด้วยว่าถึงเวลาละหมาดเนี่ยให้ไปละหมาดแล้วก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเว็บต่างๆที่มันเป็นอันตรายต่อเยาวชนอะไรด้วยต่างๆแล้วก็ในเรื่องของบ้านเช่าเนี่ยก็จะมีสำรวจบ้านเช่าแล้วก็ผู้นำชุมชนนี่ก็จะคุยกับเจ้าของบ้านเช่าพร้อมกับคณะทำงานพร้อมคุยกันว่าบ้านเช่าต้องมีลักษณะอย่างนี้ต้องแยกผู้หญิงผู้ชายต้องอยู่ในระเบียบต้องตามกฎระเบียบต้องทำสัญญาการเช่าให้ถูกต้องแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบโดยชุมชนในการดูแลมีส่วนร่วมในการในส่วนบ้านเช่าในส่วนของจุดเสี่ยงเรื่องยาเสพติดนี้เราก็จะทำข้อสังเกตไว้ในส่วนนี้ในเรื่องยาเสพติดเป็นงานที่ยากเราก็จะพยายามให้ความรู้ความเข้าใจบางส่วนว่ายาเสพติดก็เป็นอันตรายต่อเยาวชนของเราก็พยายามทำสิ่งที่เล็กๆก่อนสำรวจบ้านเช่าเรื่องอินเทอร์เน็ตแรงก่อนสิ่งเหล่านี้แล้วก็ พอสักระยะหนึ่งถ้าเรามีความร่วมมือมากขึ้นนี่ใช่ไหมเรื่องยาเสพติดเราก็ตอนนี้เราก็ทำจะเป็นประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ด้วยต่างๆให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
จากที่คุณอับดุลอาซิดได้บอกรายละเอียดว่ามีผู้ใดมาร่วมทำงานมีบทบาทหน้าที่อะไร และก็อบายมุขเป็นอะไรบ้างนะคะบอกปัญหาบอกหน่วยงานที่มาช่วยกันรับผิดชอบนะคะทีนี้ก็หากว่าคุณผู้ฟังและก็ชุมชนอื่นๆสนใจที่จะติดต่อประสานงานที่จะทำโซนนิ่งเหมือนกับที่คุณอับดุลอาซิดได้บอกไว้นะคะจะติดต่อได้ที่ใดและก็จะมีวิธีการอย่างไรที่จะมาปรึกษาหารือนะคะ
ถ้าชุมชนอื่นๆอยากจะทำแบบนี้นะครับแก้ปัญหาต้องมีคณะทำงานคณะหนึ่งที่มีความเห็นสอดคล้องกันเห็นว่าจะแก้ปัญหาเนี่ยส่วนถ้าหากว่าพี่น้องในชุมชนอื่นสนใจก็มาปรึกษาที่สมาคมยุวมุสลิมประเทศไทยปรึกษาคุณรอซิดีเลิศอริยพงกุลหรือผมหรือคุณหมออาริฟีนครับ
ในการทำงานนะคะซึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ทราบว่ามีหน่วยงานใดหรือว่าองค์กรใดที่ให้การสนับสนุนบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีพมจ.เข้ามามีส่วนในการสนับสนุนงบประมาณและก็อำเภอบางส่วนนะแล้วก็สิ่งที่ทำนั้นก็คือให้ชุมชนเสียสละการทำงานนะครับ
อะไรที่ทำให้ต้องมาทำกิจกรรมหรือว่าทำงานลักษณะเช่นนี้ซึ่งมันต้องจิตอาสาค่ะ
คือเราเห็นว่าเราก็อยู่ในยะลาอยู่ในตลาดเก่าใช่ไหมฮะทางยมทเองก็ทำงานไปทั่วประเทศต่างๆแต่ว่าพื้นที่นี่ที่มีปัญหานี่เราคิดว่าเราก็น่าจะมีส่วนในการผลักดันตรงนี้มีส่วนในการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการที่จะช่วยเหลือให้สังคมเราได้เกิดความสันติสุขในแง่ของสิ่งอบายมุขต่างๆให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ทำเนี่ยเราตายไปเราก็สอบถามว่าทำงานอยู่ที่นี่เห็นปัญหาที่นี่ใช่ไหมทำไมไม่ทำเพราะตัวชี้วัดของมุสลิมที่ชัดเจนมี3ประการก็ KPI ใช่ไหม Key Performance Indicator นี่ตัวชี้วัดก็บอกว่าเมื่อเห็นสิ่งเลวร้ายคุณต้องทำลายด้วยอำนาจของคุณทำลายด้วยมือแต่ถ้าคุณไม่มีอำนาจต้องเข้าไปพูดคุยเปลี่ยนแปลงแนะนำอะไรเขาเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีอิหม่านอีกเราก็ต้องขอดุอาหรือไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น3ประการนี้แต่ถ้าเราไม่มีทั้ง3ประการนี้แสดงว่าอิหม่านหรือว่าความศรัทธาของเราในตัวมุสลิมเนี่ยไม่มีนี่คือเป็นหน้าที่
คาดว่าปัญหาต่างๆที่กล่าวมามันจะหมดไปไหมคะแล้วก็คิดว่ามันจะแก้ได้ไหม
คือปัญหาสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ยะลาหรือที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นของคู่กันความดีกับความชั่วนี่แต่เราก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ในบางส่วนไม่ใช่เราถอยยอมแพ้การที่จะต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายเนี่ยมันต้องใช้พลังอำนาจความมีอิมานความมีตักวาใช่ไหมแล้วก็จนถึงวันสุดท้ายชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความร่วมมือใช้การประสานต้องใช้ความรู้ด้วยใช้เทคนิคหลักการศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญที่สุดคือหลักการศาสนาต้องเป็นกรอบสำคัญในการทำงานความเลวร้ายมันคงจะยากที่จะหมดมาในสังคมแต่เราจะทำยังไงให้ความเลวร้ายลดน้อยลงไปใช่ไหมอำนาจของคุณธรรมความดีเนี่ยให้มันอยู่เหนือความเลวร้ายให้ได้ในสิ่งที่เราสามารถทำได้เพราะว่าถ้าสังคมเล็กๆเนี่ยมันมีความสันติสุขสังคมส่วนอื่นๆที่มันยิ่งใหญ่กว่ามันก็จะค่อยขยายความสันติสุขนี้ไปสู่สังคมอื่นได้ด้วย
ขอขอบคุณนะคะ คุณอับดุลอาซิสตาดีอินที่ได้ให้ความรู้ท่านผู้ฟังสนใจก็ติดต่อได้นะคะ
คุณผู้ฟังคะ ปัญหาสังคมหรืออบายมุขสิ่งเลวร้ายต่างๆไม่ใช่ว่ามันจะหมดไปได้ง่ายๆนะคะต้องใช้ความอดทนความพยายามแนวทางการจัดโซนนิ่งคือการปรับสภาพแวดล้อมของชุมชนให้ดีขึ้น เชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากเราทำได้ชุมชนนั้นๆก็จะสามารถดำเนินชีวิตอย่างสันติสุขได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอับดุลอาซิสตาเดอินประธานฝ่ายสิทธิมนุษยชนสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวาสนาสาเมาะและคุณธาราไมดินเครือข่ายผู้หญิงเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ต้องขอลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ท่านสวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรป และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม